สวัสดีค่ะ FC พี่ๆน้องๆเห็นอยู่บ่คะด้านหลังสาวจินนี่นี่ค่ะ อันเป็นต้นมะขามยักษ์ต้นมะขามใหญ่ค่ะต้นมะขามพันปีค่ะต้นนี้ค่ะ เป็นจังไดคือว่าต้นมะขามพันปีค่ะก็คือว่าเกิดมาก็เห็นโลดค่ะต้นมะขามต้นนี้ค่ะ อันตั้งแต่สาวจินนี่เกิดได้ใหญ่มากก็เห็นต้นมะขามต้นนี้เลยค่ะเป็นต้นแรกเนาะค่ะก็คือแบบว่าใหญ่ที่สุดเลยล่ะค่ะ อันสาวจินนี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ ถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะอยู่บ้านกุดแขตำบลกุดแขค่ะ ถ้าอยากมาเห็นต้นมะขามใหญ่ต้นนี้นะกะมาเด้อค่ะกะมาเยี่ยมมาชมกันได้เนาะค่ะอันอยู่บ้านกะเฮ็ดไร่ใส่นาค่ะ มาในคลิปนี้สาวจินนี่สิมาเล่า ให้ฟังว่าเป็นจังได สาวจินนี่ถึงได้มาเฮ็ดคลิป และก็โพสต์รูปสไตล์แบบนี้ มีหยังเป็นแรงบันดาลใจ สาวจินนี่สิเล่าให้ฟังเนาะแต่ก่อนเริ่มต้นเลยในการมาเป็นครีเอเตอร์เนาะสาวจินนี่ก็เฮ็ดคลิปอาหารเฮ็ดคลิปอาหารแล้วก็ถ่ายคลิปทั่วไปถ่ายรูปภาพวิวรูปนั่นรูปนี่ทั่วไปเนาะก็ ในปีแรกก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะค่ะในปีแรกเนาะค่ะ ก็พอเฮ็ดไปเรื่อยๆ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  ก็เริ่มจับจุดได้เนาะว่าตัวเองนี่ต้องทำคลิปแนวไหนนะ ก็คือสไตล์แบบว่า present ความเป็นตัวเองออกมานะค่ะในจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองประมาณนี้แหละค่ะ อันจังไดคือได้มาถ่ายคลิป แบบนี้เอาความมั่นใจมาแต่ไสหลายคนก็ถามเนาะค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะจุดเริ่มต้นของสาวจินนี่ที่ได้โพสต์รูปภาพต่างๆที่ว่าอาจจะเห็นหน้าอกนิดๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตอนนั้นน่ะสาวจินนี่นี่ไปหาหมอค่ะไปตรวจมะเร็งเต้านมประจำปีนะค่ะ ไปแล้วก็คุณหมอก็เลยทักค่ะว่า สาวจินนี่นี่เป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกสวยมากสวยจริงๆคุณหมอนี่เป็นคุณหมอผู้หญิงเนาะคุณหมอไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนที่มีหน้าอกธรรมชาติสวยขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตของคุณหมอคุณหมอชมเนาะคุณหมอก็เลยซักประวัติเนาะก็ถามประวัติของสาวจินนี่เนาะก็เลยว่ามีลูกจักคนสาวจินนี่ก็บอกว่ามีลูก2คน แล้วเคยให้นมบุตรไหมคุณหมอก็ถามก็บอกว่าก็ให้นมบุตรค่ะคนแรกสาวจินนี่ให้นมไป3เดือนเพราะว่าตอนนั้นเป็นแม่ใหม่เนาะเป็นแม่ใหม่ก็คือแบบว่า เป็นแม่ใหม่นี่ก็แบบว่า มันบ่สะดวกในการให้นมบุตรนะค่ะก็สิส่งนมให้กินแน่แล้วก็ให้กินนมแม่แน่แบบนี้นะค่ะบัดนี้พอมามีลูกคนที่2บัดนั้นก็มีประสบการณ์เนาะค่ะการในการเลี้ยงลูกก็เลยให้ลูกกินนมนี่ก็ปี3เดือนค่ะ เพราะว่ามันจะง่ายกว่าเราไปส่งนมเด้ค่ะเวลาเราให้นมลูกเนาะมันสิง่ายกว่านะค่ะ ทีนี้ก็คุณหมอก็เลยชมเนาะ ทีนี้คุณหมอก็เอิ้นพยาบาลที่ตรวจน่ะมาเบิ่งซอยกัน มาดูสิ สวยจริงๆ ว่าซั่น พอสาวจินนี่กลับคืนมาเนาะ กลับมาบ้านสาวจินนี่ก็เลยคิดถึงคำชมของคุณหมอเนาะ แล้วก็สาวจินนี่ก็เลยลองโพสต์รูปที่ว่าแต่งตัวแบบว่าเห็นหน้าอกนิดๆ น่ะเนาะ ก็เลยโพสต์ลงในโซเชียลเนาะค่ะ โพสต์ลงไปก็มีกระแสตอบรับว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกสวยมาก และก็สิมีคำชื่นชม บ่ว่าสิเป็นคำชื่นชมจากผู้หญิงด้วยกัน หรือจะเป็นคำชื่นชมจากอันเพศตรงข้ามแบบนี้อะนะค่ะ สาวจินนี่ก็เลยแบบ ก็เลยโพสต์มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นค่ะ พอโพสต์ไปเรื่อยๆ มันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของสาวจินนี่ทีนี้ค่ะ กะเท่าที่จำได้แฟนน่ะก็เคยชมว่า เออ หน้าอกสวยตอนนั้นเนาะ แต่ว่าคนแรกที่ชมเนาะ แต่ว่าสาวจินนี่ก็เลยว่า เออ เขาเป็นแฟนเรา เขาอาจจะอยากทำให้เราดีใจ เขาอาจจะพูดแบบว่า เออ คือสิแบบว่าเว้าแบบให้เฮามีความสุขแบบนี้นะ ก็บ่ได้เอะใจกะหยังค่ะ ก็จนคุณหมอนี่แหละค่ะ มาเป็นจุดประกายค่ะ และหลังจากนั้นมาสาวจินนี่ก็ประสบความสำเร็จค่ะ ในทุกๆ แพลตฟอร์มค่ะ ก็คือทุกๆ แพลตฟอร์มที่สร้างรายได้ในระบบไอ้โซเชียลนะค่ะ เฮ็ดจั่งใดคือว่าเจ้าของประสบความสำเร็จ เอาหยังมาวัด หลายคนก็ถามมาในจุดนี้เนาะค่ะ คือความสำเร็จของสาวจินนี่ สาวจินนี่มองว่า การที่เราจะบอกว่าเราสำเร็จน่ะ คือหนึ่ง เฮามีเงินใช้ในครอบครัว มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตัวเอง และก็พอกินพอใช้ในครอบครัว ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าสาวจินนี่ก็เฮ็ดมาหลายอย่างหลายธุรกิจเนาะค่ะ อย่างธุรกิจล่าสุดของสาวจินนี่ สาวจินนี่ก็ทำธุรกิจรับจำนองขายฝาก รับซื้อรับขาย แล้วก็ประมูลที่ดินค่ะ จากบังคับคดีแล้วมาขายต่อแบบนี้นะคะ ก็คือเว้าง่ายๆ คือทำธุรกิจอสังหานะคะ ถามว่าประสบความสำเร็จบ่ ก็เลี้ยงครอบครัวได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังขัดข้องอะนะคะ คือมันต้องลงทุนเนาะ ก็คือต้องลงทุนแล้วก็จั่งสิได้เงินมา แต่ในการมาเป็นครีเอเตอร์นี่มันบ่ได้ลงทุนหยังเลยค่ะ คือเราแค่แสดง แล้วก็โพสต์ภาพแสดง แล้วก็เฮ็ดให้คนสนใจในจุดที่เฮานำเสนออะนะค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ ก็ผู้ใดยังบ่เฮ็ดเนาะ ผู้ใดแบบว่าสนใจ แบบว่าอยากเรียนรู้อยากหยังก็ให้ถามสาวจินนี่เด้อค่ะ สาวจินนี่บ่ได้หวงวิชาค่ะ คือในการสอนคนนี่สาวจินนี่ก็สอนมาหลายรุ่นแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกมาพรีเซนต์หรือว่าบ่ได้ออกมาให้เห็นในคลิปเนาะค่ะ คือแบบว่า คืออยากสอนให้ทุกคนน่ะ ถ้าอยากมีรายได้กับโลกออนไลน์เนี่ย ก็ยินดีสอนนะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าถ้าเขาไม่อยากเรียนหรือเขาไม่อยากสอนเนี่ย เขาบ่อยากเรียน บางเทื่อเฮาไปสอนเขานี่ บางเทื่อมันก็บ่แม่นนะค่ะ ก็คือให้ติดต่อมาเนาะค่ะ ก็คือว่าอยากมีรายได้ ถามว่ารายได้หลายบ่ กะมื้อหนึ่งกะสาวจินนี่กะเฉลี่ยกะประมาณ 10 ใบเทาค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือว่าพอกินพอใช้อะนะค่ะ ก็บ่อยากเว้าถึงมันปานใดดอกเรื่องรายได้เนาะค่ะ แต่ว่ากับผู้อยากเรียนนะคะ ก็ติดต่อมาเนาะค่ะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด ก็ยินดีบอก ยินดีสอนเทคนิคต่างๆ บางสิ่งบางอย่างน่ะเหมือนง่าย แต่มันไม่ได้ง่ายนะ ถ้าเราไม่เข้าใจค่ะ แม่นหยังก็อย่า ถ้าเฮาบ่เข้าใจ เฮาเฮ็ดบ่สำเร็จจักอย่างเลยค่ะ บางคนนี่แค่คิดว่าโพสต์คลิปลงไป โพสต์รูปภาพลงไป มันบ่แม่นแค่นั้นค่ะ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกอยู่ค่ะ ที่ยังบ่ฮู้อะนะค่ะ สาวจินนี่ก็อยู่ในโลกออนไลน์ในโซเชียลมานี่ก็ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ก็ถึงความรู้สิบ่หลาย แต่ว่าก็ยินดีเด้อค่ะ ยินดีที่จะให้คำแนะนำทุกๆคนค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เว้าหลายมันก็หลายค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ